บทความอิงธรรมะ ชุด ส่องชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอน การเดินทางที่ไร้จุดหมาย ภาพนี้เพื่อนของผม โพสต์ไว้ในหน้าเพจของเขา ที่ได้จากการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดพักผ่อน ผมเห็นแล้วเกิดจินตนาการ ถึงการเดินทาง จึงขออนุญาตเพื่อน นำภาพมาประกอบบทความอิงธรรมะเรื่อง การเดินทางที่ไร้จุดหมาย เพื่อนก็ยินดี และอนุญาตให้ใช้ภาพ แถมยังคัดเลือกภาพและวิดีโอที่ได้ถ่ายเก็บไว้ส่งมาให้อีกหลายภาพเลยทีเดียว บอกว่าน่าจะเข้ากันกับชื่อเรื่อง ต้องขอบคุณวัฒนศักดิ์เชื้อไทย ที่เอื้อเฟื้อภาพ และวิดีโอครับ การเดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆเพื่อแสวงหาความสุขของมนุษย์มีหลายรูปแบบ บางคนชอบไปต่างประเทศ ไปเที่ยวจีน ญี่ปุ่น อังกฤษ สหรัฐอเมริกา และอีกมากมายทั่วโลกใบนี้ ไปดูไปเห็น ไปสัมผัส สิ่งใหม่ๆที่ชีวิตเราไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัส ตัวอย่างเช่น หิมะ เป็นความฝันของผมสมัยเด็กๆเลยนะ ฝันอยากเล่นหิมะ อยากไปนอนคลุกมุดซุกลงไปอยู่ใต้ปุยหิมะ อยากลองลิ้มชิมรส ว่าหิมะจะเหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราไหม ผมเห็นข่าวประกาศห้ามคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศในฤดูหนาว หิมะตก เขาเอาน้ำหวานเฮลบูบอยไปราดบนหิมะ เพื่อลองลิ้มชิมเป็นน้ำแข็งใส ผมรู้สึกขำเลย เออ มีคนคิดเหมือนเราด้วยแฮะ ผมเองก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกัน บางคนชอบแนวธรรมชาติ เที่ยวพักผ่อนไปตามภูเขา ผืนป่าและแม่น้ำลำธาร พยายามพาตัวเองให้ได้เข้าไปสัมผัสธรรมชาติ ไปยืนเหยียบสายหมอกขาวๆบนยอดดอยสูง สูดอากาศบริสุทธิ์ของท้องฟ้าสีคราม ที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ บางคนชอบแนวอาหารการกิน ลัดเลาะดั้นด้นไปทุกที่ ที่มีรีวิวแหล่งของกินรสเด็ด เพียงแค่ให้ได้ชิมเมนู Recommend ที่เป็นกระแสเท่านี้ก็สุขใจ ชิลๆไปทั้งวัน บางคนชอบไปสัมผัสวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมของคนประเทศอื่น ไปดูไปชมว่าเขากินอยู่กันอย่างไร มีประเพณีวัฒนธรรมอะไรบ้าง พี่สาวของผมเคยไปอินเดีย ก็กลับมาเล่าถึงวิถีชีวิตของชาวอินเดีย ให้ผมฟังเขามีศาสนามากมาย มีความเชื่อหลากหลาย อาคารบ้านเรือน ถนนหนทาง วิถีชีวิตของชาวอินเดีย ก็มีมนต์เสน่ห์ไปอีกรูปแบบหนึ่ง ผมเคยไปทำงานที่เวียดนามอยู่หลายเดือน เวียดนามก็มีความงดงามในรูปแบบของเขา รอยยิ้มแห่งโฮจิมินห์ก็งดงามไม่แพ้ยิ้มสยามเลยเช่นกัน เดินสู่อิสรภาพโดยท่านอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ลาออกเพื่อเดินทาง อาจารย์เดินธุดงค์จากเชียงใหม่กลับบ้านที่เกาะสมุย ด้วยการเดินเท้า และที่สำคัญไม่ยอมใช้เงินเลยสักบาท อาจารย์พาตัวเองออกเดินทาง เพื่อแสวงหาสัจธรรมทางจิตวิญญาณ อาศัยพักนอนตามวัดบ้าง ตามบ้านผู้คนที่มีน้ำใจอารีบ้าง อาหารได้รับการแบ่งปันจากมนุษย์ผู้มีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อผู้ร่วมโลก บางครั้งก็ได้ข้าววัดประทังชีวิต เป็นการเดินทางที่มีเรื่องเล่าอันงดงาม ที่ถูกบันทึกไว้ตลอดเส้นทางการเดินทางนี้ในหนังสือเดินสู่อิสรภาพ ผมอ่านแล้วหัวใจฟู เหมือนได้ร่วมไปกับการเดินทางของอาจารย์เลยครับ ผมได้อ่านหนังสือของนิ้วกลมในช่วงที่เขากำลังต้องการพลังบวกเพื่อการเปลี่ยนแปลงและผลักดันตัวเอง เป็นการเดินทางที่น่าสนใจอีกด้านหนึ่ง เอ๋นิ้วกลมเชื่อว่าการเดินทางสามารถเปลี่ยนแปลงเรา จึงพาตัวเองออกเดินทางพิชิตเอเวอเรสต์ แล้วมานั่งบอกเล่า เรียงร้อยเรื่องราวของการเดินทางนี้ในหิมาลัยไม่มีจริง ผมเองก็ชอบทิเบต ชอบดูเรื่องราวการเดินทางไปตามวิถีชีวิตแถบเทือกเขาหิมาลัย วิถีชีวิตโซนอากาศหนาวเย็น ผมชื่นชมศรัทธาแรงกล้าของผู้คนที่นั่นมาก อย่างการกราบแบบอัสดาคบดิษฐ์ อันเป็นเอกลักษณ์ของพุทธแบบทิเบต ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงศรัทธา เป็นท่ากราบแบบนอนราบไปทั้งตัว โดยให้ร่างกายแตะพื้นแปดจุด ได้แก่หน้าผาก มือทั้งสองข้าง เข่าทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้าง และลำตัว รวมแปดจุด สัมผัสกับพื้น การกราบแบบอัสดาคประดิษฐ์ หรือชากเซลในภาษาทิเบต มีความหมายโดยคำว่าชากหมายถึง กายศักดิ์สิทธิ์ วาจาศักดิ์สิทธิ์ และจิตศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ส่วนคำว่าเซล หมายถึง การที่เราอุทิศตนอย่างจริงจังและจริงใจ ก้าวตามรอยพระพุทธบาท มุ่งสู่การบรรลุเป็นพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้า วิธีการกราบ จะเริ่มต้นด้วยการยืนตัวตรงพนมมือที่ระดับหน้าอก โดยให้นิ้วหัวแม่มือ อยู่ภายใต้อุ้งมือเป็นรูปดอกบัว อันเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายถึงการฝึกฝนปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวกัน บนวิถีของความเมตตาและปัญญา อุทิศตนมุ่งสู่การรู้แจ้ง เพื่อยังประโยชน์ต่อสรรพชีวิตทั้งมวล จากนั้นให้เคลื่อนมือไปยังตำแหน่งกลางกระหม่อม หน้าผาก ลำตัว และหน้าอก อันเป็นตำแหน่งที่ตั้งของจักรที่สำคัญในร่างกาย เหยียดแขนออกไปข้างหน้าย่อเข่าลงพร้อมกับเคลื่อนตัวไปข้างหน้าจนลำตัวเหยียดตรงกับพื้น ต้องระวังไม่ให้หัวเข่าแตะพื้นก่อนที่ลำตัวจะเหยียดออกไป จากนั้นเคลื่อนลำแขนทั้งสองข้างไปด้านข้างของลำตัว ตามแนวโค้งของวงกลม พร้อมกับค่อยๆชันตัวขึ้นบนเข่า ยืดตัวขึ้น กลับสู่ท่ายืนตรงเหมือนตอนเริ่มต้น ชาวทิเบตที่ออกแสวงบุญ เริ่มกราบแบบอัสดาคประดิษฐ์ไปตลอดทางจนถึงที่หมายที่ตั้งใจไว้ โดยออกเดินสามก้าวกราบหนึ่งครั้ง แม้ว่าระยะทางที่ไป จะยาวไกลถึง สามพัน กิโลก็ตาม เป็นการเดินทางที่ทำให้จิตใจของผม สั่นไหวมาก เพราะไม่อยากจะเชื่อ ว่าจะมีใคร มีแรงศรัทธาได้มากขนาดนี้ การที่มนุษย์คนหนึ่ง จะทำแบบนี้ได้สำเร็จ ต้องอาศัยพลังแห่งแรงศรัทธามากมายเพียงใด ต้องขอชื่นชมจากใจจริงครับ การเดินทางไปท่องเที่ยวในรูปแบบวิถีแนวทางต่างๆล้วนแล้วต้องมีจุดหมายปลายทางและจุดสิ้นสุด เพื่อนๆหยุดพักร้อนไปท่องเที่ยวกันสามวันเจ็ดวัน พอกลับมาเริ่มใช้ชีวิตในวิถีปกติของตน ก็ทำให้มีพลังต่อสู้ ดิ้นรนหาเลี้ยงชีพ ตามหาความสุขกันต่อไป แต่ยังมีการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่ง อีกเส้นทางหนึ่งที่เราเราทุกๆคน ต่างก็กำลังเดินทางนี้อยู่อย่างไม่รู้ตัว การเดินทางที่ไร้จุดหมาย ด้วยเพราะกฎการเกิดและดับ ของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ทุกชีวิตมีเกิดย่อมมีดับเป็นธรรมดา โดยมีอวิชชาคือความไม่รู้ ในอริยสัจสี่ เป็นเครื่องขวางกั้น ให้จิต หรือมโน หรือวิญญาณนี้เกิดดับไปในกองขันธ์ห้า ยังผลให้เกิดสัตตานังผู้หลงยึด ว่ามีตัวมีตนจริงขึ้นมา สร้างภพสร้างชาติไม่มีที่สิ้นสุด การหลงยึดนี้เองที่ทำให้สัตว์ต้องเวียนว่ายตายเกิดไปในสามภพภูมิอันมีกามภพ รูปภพอรูปภพเป็นการเดินทางที่ไร้จุดหมายไร้ขีดจำกัดของกาลเวลา ที่หลายๆท่านต่างมองข้ามไป เพราะความไม่รู้หากได้สดับรับฟังคำสอนที่แท้จริงขององค์ศาสดา เมื่อนั้นจึงฉุกคิดได้ ผมเห็นว่าการเดินทางนี้ สมควรศึกษาทำความเข้าใจให้มากทีเดียวเชียว เมื่อศึกษาในรายละเอียดลึกลงไป การที่ต้องเดินทางท่องเที่ยวไปในภพภูมิต่างๆ ตามเหตุปัจจัยแห่งการเกิดดับนี้ มันช่างยาวนานเหลือเกิน จนไม่อาจบอกได้ว่ายาวนานเพียงใด คือหาต้นหาปลายไม่ได้เลย ว่าจุดกำเนิดเริ่มต้นนั้นเริ่มจากตรงไหนและจบลงที่ใด เราต่างถูกบังคับด้วยกฎของธรรมชาติ ให้ต้องเสื่อมสลายตายจากกันไป และยังถูกบังคับให้ถือกำเนิดเกิดใหม่ไปในสามภพภูมินี้ แบบไม่รู้จบเรียกว่า non stop วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนี้ เป็นกฎกติกาของธรรมชาติ ดังต้องคำสาป ผมรู้สึกเหนื่อย กับการถูกบังคับ ให้เดินทางอย่างไร้จุดหมายนี้เสียแล้ว มันไม่ใช่แค่การไปตักหิมะ ราดน้ำแดงแล้วส่งเข้าปาก พอให้สนุกสุขสดชื่นแล้วก็จบเท่านั้น แต่มันเป็นการที่เราต้องอยู่กับหิมะ กินหิมะราดน้ำแดง ไปตลอดซ้ำๆเหมือนเหมือนเดิมทุกวัน จะหยุดก็ไม่ได้ เพราะถูกบังคับ แรกๆเราต่างสุขสนุกไปกับมัน เวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้หมดสุขและสนุกไปเสียสิ้น ผมหยุดหันหลังมองย้อนกลับไปถึงแรกเริ่มที่จดจำความได้ โลกใบนี้น่าตื่นตาตื่นใจมาก มีสิ่งแปลกใหม่ให้ได้เรียนรู้และค้นหา วันเวลาผ่านไป สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี จนถึงสี่สิบปี การเดินทางของชีวิตบนโลกใบนี้มันช่างสนุกสุดๆ และท้าทายเสียจริงๆ แต่มาวันนี้ ห้าสิบปีผ่านไป ผมเริ่มเหนื่อย กับการเดินทางนี้ พอเริ่มรู้สึกตัว ว่าถูกบังคับตลอดเวลา บังคับให้ต้องนอน แล้วก็ต้องตื่น แถมยังต้องหิว แล้วก็ต้องมากิน กินแล้วก็ต้องอิ่ม อิ่มแล้วก็ต้องไปขับถ่าย บางทีต้องเจ็บป่วย ถูกบังคับให้ต้องดีใจ ต้องเสียใจ ถูกบังคับให้สุข และบังคับให้ทุกข์ ถูกบังคับให้ตาย ตายแล้วก็ถูกบังคับให้ต้องมาเกิดอีก คำสอนสูงสุดอันเป็นแก่นแท้จริงของพุทธศาสนา คือการหยุด การเดินทางที่ไร้จุดหมายนี้ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่า นิพพาน วิธี หรือหนทางที่จะหยุด หรือไปให้ถึงนิพพานนั้นมีอยู่ แต่ไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะต้องอาศัยศรัทธาอย่างลงมั่น ภายใต้แสงสว่างของพระธรรมนำทางไป ผมจึงชื่นชมการกราบอัสดางคประดิษฐ์ที่ชาวทิเบตถือปฏิบัติไปในการแสวงบุญนั้น ต้องมีศรัทธาแรงกล้าเพียงใดหนอ จึงจะไปถึงจุดหมายได้ เล็กจันทร์ หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณภาพจากวัฒนศักดิ์เชื้อไทย ภาพจาก ทิเบตทราเวล ดอท โอ อาร์ จี และเพจโพสต์จัง